หยุดทำคอนเทนต์แล้วคุณจะได้เงินมากขึ้น คนส่วนใหญ่ทำคอนเทนต์เพราะเห็นคนอื่นทำกัน แต่ในปี 2026 มันจะยากขึ้นและแบบนั้นมันจะไม่ได้ผลแล้ว ผมไม่ได้ให้คุณหยุดทำจริงๆ แต่ให้คุณหยุดคิดก่อนจะโพสต์ว่าคุณทำไปเพื่ออะไรกันแน่ หลายคนลงโพสต์ลงคลิปทุกวันเลย แต่ไม่มีแรงทำต่อ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะโพสต์มันไปเพื่ออะไร ถ้าเราไม่เห็นปลายทางกำลังใจของเรามันมีจำกัดนะ ถ้าทำเพื่อขายดูยอดขายไม่ใช่ดูยอดผู้ติดตาม ถ้าทำเพื่อสร้างแบรนด์ดูว่าคนในคอมเมนต์จำคุณได้หรือเปล่า ถ้าทำเพื่อรับสปอนเซอร์ดูว่ายอดวิวของคุณเยอะพอที่สปอนเซอร์จะมาจ้างหรือเปล่า คอนเทนต์แต่ละเป้าหมายมันต้องเล่าไม่เหมือนกัน ถ้าจะขายเน้นเล่าปัญหาและผลลัพธ์ ถ้าจะสร้าง personal brand เน้นพูดความคิดและโชว์ตัวตนของเรา ถ้าจะเน้นสปอนเซอร์ทำคลิปให้เพลินทำคลิปให้สนุกให้ได้ยอดวิวเยอะๆ ผมเคยให้เจ้าของแบรนด์สกินแคร์หยุดทำคลิปรีวิว เพราะเขาบอกว่าเห็นคนอื่นทำก็เลยทำตามบ้าง แล้วผมถามเขาว่าจริงๆ แล้วอยากได้อะไรกันแน่ เขาบอกว่าอยากได้ยอดขาย ผมเลยให้เขาเปลี่ยนจากคลิปรีวิวที่มันเป็นคุณสมบัติ สกินแคร์ตัวนี้ดี สกินแคร์ตัวนี้ช่วยผิวชุ่มชื้น สกินแคร์ตัวนี้ทำให้ผิวกระจ่างใส เปลี่ยนมาเล่าปัญหาที่ลูกค้าเจอแทน เคยไหมทาครีมทุกตัวแล้ว แต่พอทาไปหน้ากลับพังและเยินมากกว่าเดิม จากลงไป 10 คลิปแล้วไม่มีใครซื้อ พอลงคลิปนั้นไปคลิปเดียวมีคนซื้อทันที เพราะถ้าเราชัดในเป้าหมายคอนเทนต์จะเริ่มทำงานแทนเราไม่ใช่เป็นภาระให้เรา